เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ตามที่อาตมานั้นเคยได้ไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะซึ่งท่านได้เข้ารับการรักษาตัวที่ โรงพยาบาลเสนา และปัจจุบันนี้ก็ ต้องรักษาด้วยการ ตัดขาออกไปหนึ่งข้าง เพราะว่าเบาหวานนั้นกินขึ้นมาแล้วก็คุณหมอต้องยับยั้งเชื้อด้วยการตัดขาทิ้งไปหนึ่งข้างแล้ว ส่วนเท้าอีกข้างหนึ่งก็ตัด ที่ข้อเท้าไปแล้ว นั้นจึงทำให้ คุณโยมคนนี้ ก็ไม่สามารถที่จะ เดินได้แล้วเพราะว่าไม่มีเท้าแล้วก็ลำบากในการเดิน และก็ปัจจุบันนี้ ก็กลับไปที่บ้านแล้ว นะซึ่งก็ได้ ส่งเรื่อง มาที่ โครงการปันน้ำใจเพราะว่า ต้องการที่อยากจะได้ รถวีลแชร์ ที่จะได้ นั่ง ไปในการไป ทำแผลหรือว่า นั่งอยู่ในบ้านก็ตามนั้นวันนี้อาตมาก็ได้ให้ทีมงานได้ไปซื้อรถ วีลแชร์มา1คันอันนี้เป็นรถวีลแชร์นะซึ่ง ราคาเท่าไหร่
1,700
นี่คือราคา 2,700 บาทก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะเดี๋ยวก็จะไปมอบให้ แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากสิ่งของ โทษนอกจากรถวีลแชร์แล้ว วันนี้ก็จะได้มอบ ข้าวสารด้วยนะมีข้าวสารมีน้ำดื่ม แล้วก็มีนมมีปลากระป๋องมีมาม่าแล้วก็มีอาหารสดด้วย นะไหนๆไปมอบให้ท่านแล้วก็จะได้เอาสิ่งเหล่านี้มอบด้วย นะแต่ว่าวันนี้อาตมาเผอิญว่าติดธุระ นะติดภารกิจก็ไม่สามารถเดินทางไปได้นั้นเดี๋ยวก็จะมอบให้ ทางทีมงานปันน้ำใจนะได้เดินทางไปมอบเป็นตัวแทนอาตมา นั้นเดี๋ยวเขาก็จะได้ดำเนินการต่อไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ ผมมาเป็นตัวแทนของพระอาจารย์นะ
ค่ะ
เดินทางมาที่นี่ก็เนื่องจากว่าคราวที่แล้ว
ค่ะ
ที่น้อง ป่วยนะ
ค่ะ
ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเสนาแล้วก็หมอก็วินิจฉัยว่าต้องตัดขา
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเบาหวานมันลุกลามมาก
ค่ะ
ถ้าเอาไว้ก็จะติดเชื้อมากขึ้นเป็นอันตรายนะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ได้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลมาแล้ว
ค่ะ
ที่โทรมาขอความช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ในส่วนของแพมเพิร์ส นะแล้วก็นำไปเยี่ยมมาแล้ว และขณะนี้ก็ได้โทรไปอีกครั้งหนึ่งว่าขณะนี้ ได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว
ค่ะ
นะกลับมาอยู่บ้านแล้วและเดือดร้อนอะไรอยู่บ้าน
อยู่บ้านมันไม่มีคนดูแล
ไม่มีคนดูแล
จ้ะแล้วก็ไม่ มันไปไหนต้องล้างแผล
ไปล้างแผลที่ไหน
จากที่อนามัยเพราะว่าที่บ้านหนูไม่มีรถ
อ๋อ
ก็เลยต้องมาอาศัยบ้านลุงไว้อยู่ก่อน
อ๋อ แล้วไปล้างทุกวันไหม
ต้องล้างทุกวันค่ะ
แล้วไปยังไงตอนนี้เดินทางไง
ก็ ให้ลุงพาขับรถไปส่งอนามัย
อ๋อแล้วก็ไปรอรับกลับ
ค่ะ
ทุกวัน
ค่ะ
แล้วไปล้างทำไมเสียตังค์ไหม
ก็ใส่ตู้30 บาทค่ะ
อ๋อเขามีตู้รับบริจาค
ถ้าหนูไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ใส่
อ๋อใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ค่ะ
แล้วตอนนี้แผลที่เนี่ยดีขึ้นไหมเนี่ย
แผลแห้งดีค่ะ แต่มันกระตุกแล้วมันสั่นนะขา มันแกว่ง
อันนี้คือเท้าขวาถูกไหม
ค่ะ
เท้าขวาตัดเลยหัวเข่า
ค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่เพาะตรงนี้ใช่ไหม
หนองมันกินค่ะ
มีแค่นี้
ตอนแรกว่าคุณหมอเชื่อว่าจะตัดแค่ ก่อนถึงเข่าแล้วทีนี้มันหนองมันขึ้นมากินกระดูก
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยต้องตัด นอนไม่ได้เลยค่ะทั้งคืนทั้งวันปวด
ปวดเหรอ แล้วมียามากินเยอะไหมหมอให้ยามา
ก็ หมอให้ยามาแก้ปวดกับแก้ ฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อ ก็กินยาตามที่หมอบอกนะ และขานี้เป็นไงบ้างขานี้
ขานี้แผลแห้งดีค่ะ ไม่มีปัญหา
แห้งดี
ค่ะ
และนี่มากลับมาที่บ้านได้กี่วันแล้ว
ได้3 วันนี้ค่ะ
3 วันแล้วหมอให้กลับพักฟื้นที่บ้าน
ค่ะ
และให้ไปหาใหม่วันเมื่อไหร่
วันที่ 11ค่ะ
วันที่11เดือนตุลาคมเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปหาไปดูความคืบหน้า
ค่ะ
ว่าแผลดีขึ้นหรือเปล่า
โอ้โฮมันจะไม่ไหว มันไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะ แล้วมันกินอะไรไม่ได้มันไม่มีแรง
และอาหารมันไม่อยากกินไง
มันกินมันปากมันไม่กินอะไรมันขม
มันเบื่ออาหาร กินแล้วขม
มันปวดแผลเนี่ยหนูต้องคอยจับไว้อย่างเงี้ย ถ้าไม่งั้นมัน สั่นอย่างงี้แล้วมันแป๊บเข้าหัวใจเนี่ยเหงื่อแตกเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ มันปวดตลอดใช่ไหม
ต้อง ใจมันกระตุกอะค่ะ
อ๋อ
กลางคืนก็นอนไม่ได้ หนูต้องนั่งหลับ
คือตอนนี้ก็
ทรมาน
อาหารกินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยอร่อยปากไม่อยากกินมันขม
ค่ะ
แล้วก็การเจ็บปวดก็ปวด
ทรมาน
อ๋อแสดงว่านอนก็ไม่หลับด้วย
ไม่ได้
อาหารก็กินไม่ได้ด้วย มันรู้สึกตัวว่าตอนนี้เราผอมลงไหม
ผอมมาก
ผอมมาก
เครียด
เพราะว่า ถ้าสองอย่างนี้มาพร้อมกันนะกินไม่ได้แล้วก็นอนไม่หลับมาพร้อมกันเนี่ย
พอหลับไปปุ๊บ
มันก็น้ำหนักจะลด
มันกระตุกแบบช็อตเลย ต้องลุกนั่ง
อ๋อ
แล้วก็ต้องจับไว้อย่างงี้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันงัดขึ้นมาแล้วมันก็สั่น
อ๋อ
แล้วมันจะหมดแรงค่ะ
เราก็ต้องทนเพราะมันทำไปแล้วนะต้องทนแล้วต้องกินยาตามที่หมอบอกนะแล้วก็ถ้ามันเป็นอะไรมากมายก่อนที่จะถึงวันนัดเราก็สามารถไปโรงพยาบาลได้นะ วันนี้พระอาจารย์ท่านติดกิจธุระนะ
ค่ะ
ไม่สามารถจะเดินทางมาได้ผมก็เป็นตัวแทนมานะท่านก็เป็นห่วงบอกมานะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ท่านก็ได้จัดเตรียมของมาที่จะได้มอบให้โดยเฉพาะที่ขอไปเนี่ยมันเป็นรถ
รถเข็น
เพื่อสะดวกในการเคลื่อนที่ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไปซื้อมาให้ใหม่และอีกบางส่วนที่พระอาจารย์จัดเตรียมมาให้ก็เป็นเรื่องข้าวสารเรื่องเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะ
ค่ะไม่มีเลยค่ะที่บ้าน
มันก็จะได้บรรเทาความเดือดร้อนนะ ตอนนี้ของมาแล้ว
ก็แถบนี้มั้งอ่ะ พี่ต้องลุกก่อน
ต้องรู้เดี๋ยวก่อนนะมามอบรถก่อน
เอาหนึ่งสองตุ้มเนี่ย
มอบรถมอบรถ
แล้วผมทำอะไรผมไม่อยาก
ค่ะ อือฮึ
ได้รถเลยนะเอารถจอดไว้นี่นะ
คุณค่ะ ค่ะ
รถจอดไว้นี่ก่อนไม่เป็นไร ของอย่างอื่นวางตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคอยเก็บไว้ วางตรงนู้นก็ได้นะ
โต๊ะนี้
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้ก็ได้
วางนี่นะเดี๋ยวเขาจัด
ไม่เอาโต๊ะเขียวออกไหมวาง
โอ้โห
ไม่เป็นไรวางนี้เดี๋ยวพี่เก็บนี่ข้าวสารนะ
ค่ะ
วางไว้นี่นะ ข้าวสารมา ข้าวสาร เอามาให้ ข้าวเพิ่มเติม ต้องกินนะต้องกินไม่กินไม่ได้ไม่กินอยู่ลำบากอุ้ยทำไม นี่น้ำก็ดื่ม น้ำดื่ม เดี๋ยวให้เก็บเอาแล้วกันนะ
ค่ะ
น้ำดื่ม โดนขานะ ไม่ได้ไม่โดน
ค่ะ
น้ำดื่ม
ค่ะ
โอ้โห น้ำดื่ม อันนี้ มาม่านะ
ค่ะ
รับมาได้มารับได้นะวางนี่
ได้ค่ะ
มาม่าไว้นี่มา
เอากระเป๋า
อันนี้ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่นะ
ค่ะ
หลายกระป๋องเดียว ปลากระป๋อง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สิ่งที่ต้องการฝากไปก็คือน้ำพริกป่ะ
โอ้ยค่ะ
อยากได้น้ำพริกมากินกับผัก น้ำพริกเคยกินแล้วชอบใจรสชาติ
อาหารสดค่ะ
อันนี้อาหารสดมี
ค่ะ
แกงกับข้าวพระอาจารย์ฝากมาให้นะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นนม นะเป็นนมวางนี่ก่อนเดี๋ยว อันนี้เป็นนม อันนี้ก็เป็นนม อันนี้อะไรเอ่ย
แผ่นรอง
แผ่นรองที่ต้องการที่บอกไปนะ
ค่ะ
ก็จัดมาให้นะ
ค่ะ
แผ่นรองก็หลายชุดอยู่ ไว้แผ่นรอง อันนี้คือกระดาษนะ เยอะเปล่าวันนี้ได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะ
พอใจไหม ก็หวังว่าของที่ให้นี้ก็คงจะได้
ค่ะว่าจะเป็นค่ะ
เกิดประโยชน์นะ ก็นานอยู่นะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็พอใจทุกอย่างนะ
ค่ะ
ทั้งรถทั้งของที่เตรียมมาให้ วันนี้ผมก็ จะขอลากลับด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นคือ
มาได้
ค่ะ
นี่เบรก อันนี้ก็คงจะสะดวกขึ้นนะ
ค่ะ
นี่ที่เบรกที่อะไรมีครบหมดนะที่วางขา เอาละ ให้หายเร็วๆนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะลุง
ครับครับ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป